ที่ผมได้เข้ามาอยู่ในนี่ก็เป็นเพราะเมื่อก่อนก็ ถ้าการยากจนหารับจ้างทั่วไปหรือว่าทางบ้านเร่ร่อนนั่นแหละครับ ได้มาอยู่ในนี่ครับถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงแล้ว ที่สมเด็จเพิ่นก็ มีพระกรุณาอย่างยิ่งนะครับ ที่มาอยู่นี่ก็มีเพิ่นสร้างบ้านให้บ้านพักอาศัยแล้วก็พร้อมที่ทำกินอยู่2 ไร่นะครับ แต่ ตัวกับผมกับบ่มีอย่างไรครับ ที่นี้ต่อไปก็ พยายามสิสร้างความดีอันนี้ไว้ จนกว่าสิ จับชีวิตหาไม่ไปเลยครับ
นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริ การประกอบอาชีพตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำมาปรับใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิตของตนเองและชุมชน ซึ่งแต่เดิมนั้นทำการเกษตรกรรมแบบไม่ถูกต้องตามหลักวิธี ได้ส่งผลกระทบเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ดิน น้ำ ป่าไม้ ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติ แต่เมื่อได้นำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานแล้ว ส่งผลดีต่อการทำเกษตรกรรมเป็นอย่างมาก ทำให้สามารถทำการเกษตรกรรมที่ถูกต้องและปลอดภัย และยังสามารถรักษาทรัพยากรแผ่นดินให้คงอยู่กับลูกหลานต่อไป
ที่ ผ่านมายากจน จนจริงๆ พอเจ็บป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วพระองค์ก็รับ จัดรถรับส่งด้วย ดีใจ ที่ก็จัดเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ จนจริงๆแล้วก็ดีใจขอจงทรงพระเจริญค่ะ